ตอนนี้คุณกำลังฟังมาหาไร PODCAST EP ที่ 3 ความเครียดความกดดันในชีวิตมหาวิทยาลัย กับผมนายบุญยฤทธิ์หานพล เราต่างต้องรับทั้งความเครียดความกดดันต่างๆที่อยู่รอบกาย ทั้งคนรอบข้างและทั้งตัวเราเอง การที่เราเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจบแล้วที่เราเข้าสู่มหาวิทยาลัยที่เราหวังไว้ แต่ไม่เลยมันเพิ่งเริ่มต่างหากจากสถานที่ที่คุณวาดฝันเอาไว้ มันอาจจะไม่ได้สวยงามเสมอไป ว่าในเรื่องความเครียดอ่ะมันเป็นสิ่งที่แน่นอนว่าทุกช่วงวัยอ่ะต่างมีความเครียดความกดดันไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง คนเราอ่ะต่างมีความเครียดเหมือนกันหมด แต่ว่าความเครียดอ่ะมันก็มีความหนักหน่วงพอสมควรในช่วงวัยที่เรียกว่าช่วงมหาวิทยาลัย ในช่วงเข้าสู่การเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความกดดันพอสมควรไม่ว่าจะเป็นจากคนรอบข้างหรือว่าตัวเราเองอะสาเหตุที่ว่าเราเห็นเนี่ยว่าเราเครียดในช่วงมหาลัยที่แบบเห็นเป็นหลักๆเลยก็คือ 1 เรื่องการเรียนถ้าเราเห็นได้ชัดแล้วเจอบ่อยๆที่สุดก็คืองานอาจารย์ที่ชอบสั่งในช่วงเวลาที่มันใกล้สอบหรือว่างานที่สั่งมาในระยะเวลาที่รู้สึกว่าใกล้เคียงกันมากจนรู้สึกว่าถ้าเราจัดสรรเวลาไม่พอเนี่ยงานของเราอาจจะไม่เสร็จหรือว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนั่นก็อาจจะทำให้เราอะรู้สึกว่าเราอาจจะทำได้ไม่ดีหรือว่าเราอาจจะทำออกมาแย่ทำให้เราอะรู้สึกเครียดเพิ่มไปอีกแบบเพิ่มพูนเลยหรือแม้กระทั่งความคาดหวังของครอบครัวหรือว่าไม่ก็ของเราเองไม่ว่าจะเป็นแบบว่าจากตัวเราเองอะที่หวังว่าเราเข้ามหาลัยเนี่ยหรือว่าเราเรียนที่ไหนเนี่ยใช่เราหวังว่าเราจะได้เกรดดีๆหรือว่าเป็นเกรดนิยมแต่สิ่งที่ได้ก็คือเราอาจจะทำออกมาได้ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านกฎระเบียบต่างๆที่เราอาจจะไม่คุ้นชินจากเด็กมัธยมเข้าสู่รั้วมหาลัยเนี่ยกฎระเบียบต่างๆอาจจะมีเหมือนเดิมบ้างแต่พอเราเจอกฎใหม่ๆที่เราอาจจะแบบเอ๊ะใช่เหรอหรือว่าอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ยก็อาจจะทำให้เราอะรู้สึกว่าอาจจะปรับตัวได้ยากทำให้เรารู้สึกเครียดได้เหมือนกันแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความเครียดหรือว่าความกดดันต่างๆที่อยู่รอบกายเนี่ยถ้าเรามีเยอะเกินไปอะแค่คำพูดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะแบบเป็นคนที่ทำได้ไม่ดีหรือว่าอาจจะรู้สึกว่ามีค่าน้อยลงได้เหมือนกันแม้ว่าคำพูดเล็กๆที่พูดออกมาเนี่ยก็สามารถทำให้เราอะมีบาดแผลทางจิตใจที่ใหญ่หลวงได้เหมือนกันนะเมื่อเวลาเรามีความเครียดหรือความกดดันต่างๆเนี่ย อ่ะหนึ่งเลยเวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีความเครียดหรือว่าเรามีอะไรในหัวที่แบบไม่ใช่ว่าเราไม่ได้สมองโล่งอะเวลาทำงานอะเราจะโฟกัสกับสิ่งต่างๆเนี่ยน้อยลงอย่างเช่นถ้าเราเครียดเราอาจจะแบบไม่ได้โฟกัสในเนื้อหางานจนทำออกมาได้แบบว่าไม่ได้ดีพอหรือว่าช่วงเวลาการสอบพอเราหวังไว้ทั้งคะแนนมันคือเป็นช่วงสอบที่ได้คะแนนสูงมากแต่ว่าสิ่งที่เราเป็นก็คือเครียดเครียดแล้วก็เครียดสิ่งที่ได้ก็คือการทำข้อสอบที่ได้คะแนนไม่ดียิ่งแบบนี้แล้วอ่ะยิ่งเครียดเนี่ยแหละมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราอะทำอะไรมันก็รู้สึกเครียดดังที่ว่าความเครียดของเราอะยิ่งมากยิ่งเท่าไหร่อะทั้งสภาพจิตใจและร่างกายของเราอะยิ่งเปราะบางมากเท่านั้น วิธีการรับมือในการกับการจัดการกับความเครียดในแต่ละวันของเราเนี่ยมันก็มีแต่ว่าอาจจะไม่ 100% แต่ว่าก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะการอ่านหนังสือการฟังเพลงหรือว่าการดูหนังเพลินๆหรือว่าการอ่านหนังสือที่เราชอบเนี่ยถึงว่ามันจะดูไม่มีอะไรมากแล้วดูไม่มีอะไรเลยอะแต่มันช่วยได้มากเลยเช่นการเราที่แบบจะจดจ่อกับสิ่งที่เราชอบหรือว่าสิ่งอะไรที่เรารักอย่างเช่นหนังสือนิยายสักเล่มหรือไม่ก็เป็นหนังที่เราชอบเนี่ยแค่นี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าหลุดจากความเครียดหรือว่าความกดดันทั้งปวงได้เหมือนกันอย่างที่สองที่แนะนำก็คือการออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายจนเหงื่อซกหรือว่าออกซะจนแบบว่าเหนื่อยหรือว่าล้าไม่ต้องจะเป็นแค่เป็นการเดินออกกำลังกายจ็อกกิ้งสบายๆเดินชมนกชมไม้แบบนี้มันก็สามารถช่วยเหมือนกันนะช่วยเราแบบรู้สึกว่าสลัดความคิดที่คิดกับเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเครียดเครียดแล้วก็เครียดให้หายไปได้เหมือนกันหรือว่าการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยหรือว่าคนอื่นเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับเราอย่างเช่นการพูดคุยพบปะทักทายหรือว่าการแค่ยิ้มให้เนี่ยแค่การยิ้มเล็กๆเนี่ยมันก็ช่วยเราได้มากเหมือนกันนะคนรู้จักเราเพื่อนเราหรือว่าใครก็ได้ทักทายเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยเขาก็แบบว่าให้ความสำคัญกับเราแล้วเราก็รู้สึกดีขึ้นมาด้วยแล้วอย่างสุดท้ายสิ่งที่ยากเดียวที่ทุกคนทำได้ก็คือการปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเองนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ฟังแล้วดูยากแต่ว่าทุกคนสามารถทำได้ปรับเปลี่ยนความคิดที่ว่าเรื่องเครียดหรือว่าเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยพวกเราอะไม่ต้องสนใจมันมากก็ได้บางเรื่องอะมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะดีเสมอไปอยู่แล้วอะพวกเราก็ต่างมีพลาดพวกเราก็ต่างมีล้มแต่ว่าทุกบาดแผลของพวกเราอะ ทำให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นพวกเราทำอะไรที่แบบว่าอาจจะไม่ดีในรอบนี้เราเก็บความคิดที่ว่ามันไม่ดีในรอบนี้เอาไปพัฒนาให้มันดีในรอบต่อๆไปจนสิ่งที่เรียกได้ว่าข้อผิดพลาดของเราเนี่ยมันดีขึ้นมาจนไม่มีอะไรที่เรียกว่าไม่มีข้อผิดพลาดของเราในจุดนี้ได้เลยเรื่องแย่ๆหรือว่าปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ยผมเองก็เชื่อมั่นว่าทุกปัญหามีทางออกและทางแก้เสมอไม่ว่าจะช้าหรือว่าจะเร็วจากเรื่องต่างๆที่เข้ามาเนี่ยก็ยากที่จะจัดการเหมือนกันเราเองหวังว่าการแนะนำของพวกเราเนี่ยจะช่วยให้ใครหลายๆคนเนี่ยหลุดพ้นจากวิกฤตหรือปัญหาที่พบแล้วขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณสำหรับวันนี้มาหาไร PODCAST สวัสดีครับ